นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีเปิดเผยเพียงสั้นๆ ว่านายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ในฐานะที่ปรึกษาประธานอาเซียนอย่างไม่เป็นทางการ เดินทางกลับมาแล้วจากประเทศมาเลเซีย เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทั้งนี้มีรายงานว่าเมื่อนายทักษิณเดินทางกลับมาถึงประเทศไทย เขาจะต้องเข้ามารายงานตัวต่อศาลอาญาภายใน สาม วัน นับตั้งแต่วันที่เดินทางกลับโดยในวันเดียวกันนี้นายทักษิณยังไม่ได้เดินทางเข้ามารายงานตัว ภายหลังจากที่ศาลอาญาอนุญาตให้เดินทางออกนอกราชอาณาจักร อย่างไรก็ดีในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้ นายทักษิณจะเดินทางไปเป็นประธาน จดทะเบียนสมรส ระหว่างนายจักรภพเพ็ญแข อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายก กับนายสุไพรพลช่วยชู ที่สำนักงานเขตบางรัก กรุงเทพมหานคร รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทวิดากมลเวช รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เปิดเผยถึงแนวทางการประกาศพื้นที่ควบคุมมลพิษของในแต่ละเขตในกรุงเทพมหานคร ว่าเป็นอำนาจของผู้อำนวยการเขต มีการประกาศไปแล้ว สิบสี่ เขต โดยอาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข ออกประกาศกรุงเทพมหานคร เรื่องกำหนดพื้นที่ควบคุมเหตุรำคาญ เพื่อควบคุมแหล่งกำเนิดฝุ่นละอองทั้งนี้รัฐบาลมีนโยบายให้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉิน เพื่อกำกับเรื่องผลกระทบทางสุขภาพจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ควบคู่ด้วย มีรายงานจากคลินิกมลพิษทางอากาศ พบว่ามีผู้ป่วยได้รับผลกระทบจากฝุ่นเพิ่มขึ้น ประมาณ สองถึงสาม เท่า เมื่อเทียบกับช่วงที่มีค่าฝุ่นปกติ โดยโรคหลักที่พบคือโรคกลุ่มผิวหนังอักเสบ โรคตาอักเสบ โรคทางเดินหายใจ โรคหัวใจและหลอดเลือด นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย กล่าวถึงการประเมินการเลือกตั้งนายกอบจ จะมีผลต่อการเลือกตั้งครั้งใหญ่ในอนาคตหรือไม่ ว่าเป็นการแสดงให้เห็นถึงระบอบประชาธิปไตย ไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไร ตอนนี้ทุกอย่างจบแล้ว ต้องมองไปข้างหน้า แข่งขันกันเสร็จก็กลับมาทำงาน ทำประโยชน์ให้บ้านเมืองด้วยกันต่อไปเมื่อถามถึงกรณีที่มีการวิจารณ์หลังผลการเลือกตั้งออกมา ว่านายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีสิ้นมนต์ขลังแล้ว นายอนุทินกล่าวว่าไม่มีหรอกสิ้นมนต์ขลัง จอมยุทธก็คือจอมยุทธ ใครลองไปว่าท่านสิ้นมนต์ขลังคงจะประสบความหายนะ อย่างที่ไม่เคยคาดการณ์หรือประมาณอะไรได้ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่ากระทรวงการคลังจีนประกาศในวันนี้วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ว่าจีนจะเรียกเก็บภาษีนำเข้าถ่านหินและก๊าซธรรมชาติเหลวจากสหรัฐในอัตรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเรียกเก็บภาษีนำเข้าน้ำมันดิบอุปกรณ์ด้านการเกษตรและรถยนต์บางประเภทในอัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ โดยจะเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้ ทั้งนี้ประกาศของกระทรวงการคลังจีนมีขึ้นหลังจากที่มาตรการของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่เรียกเก็บภาษีนำเข้าจากจีนเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มมีผลบังคับใช้ในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์นี้